สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้า ตัวใหม่ของทางร้านนะครับที่ Panda Rider เป็นตัวแทนนำเข้ามาใหม่นะครับ นั่นคือน้ำยา ANTI-FOG นะครับหรือน้ำยาไล่ฝ้า 100% นะครับ ยี่ห้อนะครับก็คือ Klar Pilot นะครับ Klar Pilot เป็น สินค้าจากประเทศเยอรมัน Made in เยอรมัน 100% นะครับ Klar Pilot เนี่ยจริงๆแล้วเป็น Industrial นะครับเป็นโรงงานผู้ผลิตนะครับให้กับ ANTI-FOG ยี่ห้อดังๆ หลายยี่ห้อนะครับแต่ด้วยความเคารพต่อยี่ห้อนั้นๆนะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่า Klar Pilot ทำให้กับยี่ห้ออะไรบ้างนะครับ ตอนแรกนะครับเรามีความคิดที่เราจะผลิตเป็นยี่ห้อของเราเองนะครับโดยเพราะว่าในสินค้าของ Klar Pilot นะครับเราจะเห็นว่าจะแบงค์ยี่ห้อไว้นะครับทางเรา ตอนแรกว่าจะผลิตเป็นของเราเราก็เลยตัดสินใจว่าไม่ผลิตดีกว่า เพราะว่าถ้าผลิตเป็นยี่ห้อของเราเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับสินค้าโดยใช่เหตุนะครับ เราก็เลยเป็น original brand ของเขามานะครับ ก่อนที่จะรีวิวสินค้าให้ฟังนะครับ อย่างแรกเลยสินค้าที่เกี่ยวกับเคมีภัณฑ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับจะต้องมีส่วนสิ่งที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือจะต้องมีเอกสาร Safety Data Sheet นะครับหรือเราเรียกว่า SDS หรือ Material Safety Data Sheet MSDS แล้วแต่นะครับเป็นเนี่ยนะครับมันจะเป็นเอกสารประเภทนี้นะครับเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเคมีภัณฑ์ทั้งหลาย เป็นเกี่ยวข้องว่ามันอันตรายไหมนะครับเกี่ยวข้องกับร่างกายมีประมาณแบ่งเป็น 16 หัวข้อผมจำไม่แม่นนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง แต่ส่วนที่สำคัญเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องกับร่างกายเรานะครับ ที่สำคัญก็คือตัวเรื่องของ possible dangerous นะครับซึ่งเขาจะบอกไว้ว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับร่างกายเราไหมนะครับในข้อบ่งชี้นี้ระบุไว้โดยชัดเจนนะครับว่าไม่มี ผลอะไรต่อร่างกายเลย ถ้าใช้อย่างถูกวิธีนะครับ ก็ง่ายๆครับ ไม่ฉีดเข้าตาก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ผมจะมารีวิวให้เริ่มรีวิวให้ดูนะครับ โดยปกติแล้วเลนส์ของเรานะครับ โดยส่วนมากแล้ว เวลาเราเจออากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ปัญหาเป็นอย่างนี้เลยครับ fog ก็จะเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ว่าจะเลนส์ใหม่เลนส์เก่าปัญหามีหมดนะครับ วิธีนะครับผมจะรีวิวง่ายๆ แต่ก่อนที่จะรีวิวให้ดูนะครับ ผมต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเราหนึ่งเราควรต้องมีกระดาษทิชชู่นะครับ เอาไว้คอยเช็ดน้ำยา ไม่แนะนำนะครับ หรือเป็นข้อห้ามนะครับ ห้ามใช้ผ้าเช็ดเด็ดขาด เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ผ้าเช็ดจะเป็นการทำความสะอาดเลนส์ไม่ใช่การเคลือบ ANTI-FOG นะครับ เมื่อกี้นะครับเราฝ้าให้ดูนะครับ คราวนี้ ผมจะแบ่งครึ่งนะครับ โดยที่เห็นนะครับผมจะมีสกอตเทปใสแบ่งครึ่งไว้นะครับ วิธีนะครับ น้ำยานะครับ วิธีง่ายเขย่าก่อนใช้นะครับพ่นไกลๆนะครับ พ่นไกลๆง่ายๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ผมจะเคลือบน้ำยาไว้ นะครับเช็ดครับเช็ดง่ายๆครับเช็ดด้านในนะครับเป็นวงกลมนะครับเช็ดด้านในเป็นวงกลม นะครับเช็ดไปเลยนะครับ เช็ดด้านในนะครับแล้วก็หลังจากผมเช็ดแล้วนะครับผมก็จะอังในส่วนที่ไม่ได้เคลือบไว้ นะครับแล้วผมก็จะให้ดูทั้งสองเห็นไหมครับ ฝ้าไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นแม้แต่นิดเดียว นะครับน้ำยานะครับอยู่ได้ประมาณ 3-5 วันหรือ 7 วันนะครับเพราะว่าในคู่มือมีบอกไว้อยู่ได้ประมาณถึง 7 วันนะครับแต่ครั้นี้ผมแนะนำว่า 3-5 วันก็โอเคละสำหรับการออกทริปนะครับต่อไปนะครับอีกเลนหนึ่งก็ได้ครับเป็นหมวกของผมเองนะครับหมวกของผมเอง นะครับ ง่ายๆนะครับผมก็ เหมือนกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้เคลือบน้ำยานะครับผมก็ให้ดูนะครับว่าเต็มเหนียวเลยนะครับเพียบนะครับเหมือนกันครับเช็ดก่อน นะครับ เช็ดนะครับผมเหมือนเดิมนะครับก่อนใช้นะครับเขย่านะครับแล้วก็พ่นไกลๆครับ นะครับผมเช็ดแล้วก็เช็ดเป็นวงกลมครับง่ายๆครับกระดาษทิชชู่นะครับเช็ดเป็นวงกลม นะครับผมอีกครั้งครับผมดึงสกอตเทปใสออกที่ผมแบ่งครึ่งไว้ นะครับ ที่ผมแบ่งครึ่งไว้นะครับเอาออก ส่วนที่ผมไม่ได้เช็ดนะครับ ฝ้าขึ้นนะครับมาดูนะครับส่วนที่ผมเช็ดไว้เห็นไหมครับจะเห็นว่าเลยว่าแบ่งครึ่งๆเลยนะครับได้ผลนะครับ เราการันตีนะครับว่าถ้าใช้ไม่ได้ผลยินดีคืนเงินขอบคุณครับ